วิธีการวิธีการ Hard Reset นะครับ เครื่อง Sunmi V สอง นะครับ ขั้นตอนแรกให้เราพยายามปิดเครื่องให้ได้ก่อนนะครับให้เครื่องดับไปเลย ตอนนี้เครื่องปิดเครื่องไปแล้ว เราจะต้องกดปุ่มตามนี้นะครับ ให้เรากดปุ่มเร่งเสียงค้างไว้นะครับ แล้วก็กดปุ่มเปิดเครื่องค้างไว้เช่นกันนะครับ พอเครื่องเปิดขึ้นมาเนี่ยเห็นเครื่องว่าหน้าจอติดนะ ให้เราปล่อยมือไอ้ตรงปุ่มเปิดทันทีเลยนะครับ อ่ะทำพร้อมกันนะครับ กดปุ่มเร่งเสียงค้างไว้ กดปุ่มเปิดเครื่องค้างไว้ พอจอติดปล่อยปุ่มเปิดเครื่องนะครับ นี่ พอจอติดปุ๊บปล่อยมือนี้ แล้วก็ค้างไว้ครับ ปุ่มนี้อย่าเพิ่งปล่อย จนกว่ามันจะขึ้นหน้าโลโก้ของมันนะครับ โอเค พอถึงขั้นขั้นตอนนี้เราก็ปล่อยมือทั้งคู่เลยนะครับ แล้วก็รอ เดี๋ยวมันจะมีเมนูขึ้นมานะครับ ตามนี้เลยให้เราเลือก Factory Data Reset ได้เลยนะครับ คือคืนค่าโรงงานเครื่องเลยนะครับ ก็กดทีหนึ่งแล้วกดโอเคนะครับ รอสักครู่เดี๋ยวมันจะขึ้นว่า complete นะครับ อ่า พอมาขึ้น complete มันจะกลับมาเมนูเดิมตามนี้เลย แล้วเราก็กด restart เครื่องได้เลยครับ อ่า เครื่องจะทำการ restart กลับมานะครับ ก็ใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วเราก็ทำการ activate เครื่องตั้งวันที่ตั้งภาษาเครื่องนะครับ เป็นเหมือนเครื่องใหม่จากโรงงานเลยนะครับ แล้วก็จะพร้อมใช้งานได้เลย อ่า แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ